สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ใหม่นะครับ ที่ผมจะลองทำดูนะครับ คือ IELTS Vocab Series นะครับ คือการเอาคำศัพท์ธรรมดานะครับ มาทำให้เป็นคำศัพท์ Academic ใช่ไหมครับ อ่ะทีเนี้ย EP 1 นะครับ ผมนะครับอยากจะพูดก่อนนิดนึงนะครับว่าคำภาษาอังกฤษส่วนใหญ่เนี่ย เช่นนะครับคำปกติเนี่ยนะครับเวลาเขามาทำเป็นภาษา Academic เนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะชอบยืมนะครับยืมภาษาละตินมา ยืมภาษาฝรั่งเศสมาบ้างนะครับ และหรือภาษาอื่นๆนะครับทำให้นะครับ มันปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ที่ว่าถ้าเผื่อเราอยากรู้คำศัพท์ Academic นะครับ เราจะต้องรู้รากศัพท์นะครับ ภาษาละตินนะครับ หรือภาษาฝรั่งเศส หรือภาษาอื่นๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาทำความรู้จักกับคำแรกเลยแล้วกันครับ คือคำว่า to fold นะครับ ที่แปลว่าพับใช่ไหมครับ เช่นนะครับ I am folding my clothes นะครับ ก็คือว่า ฉันเนี่ยกำลังพับผ้าอยู่ใช่ไหมครับคำว่าพับเนี่ยภาษาอังกฤษนะครับมันคือ fold ใช่ไหมครับ แต่ในภาษาละตินนะครับ คำว่าพับมันคือคำว่า plicare นะครับ plicare แปลว่าการพับนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูซิว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเอาคำว่า plicare มาใช้ยังไงนะครับ ให้มันเป็นภาษา academic นะครับ เรามารู้จักกับคำแรกเลยแล้วกันดีกว่าคำแรกนะครับคือคำว่า complicate นะครับ com แปลว่า together ใช่ไหมครับ แปลว่าเยอะมากมายไปหมดใช่ไหมครับ มากกว่า 1 ร่วมกันนะครับ plicare แปลว่าพับใช่ไหมครับ เวลาเราพับนึกภาพเห็นไหมกระดาษตรงเนี้ย เรานึกภาพกระดาษนะครับแล้วเราเอามาพับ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 จนมันยุ่งเหยิงเนี่ย มันทำอะไรครับ มันวุ่นวาย มันซับซ้อน มันยากไปหมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคำว่า complicate เนี่ยมันแปลว่า to make something difficult หรือ hard ใช่ไหมครับ ถ้ามันเป็น adjective นะครับคือคำว่า complicated นะครับ เช่น math is too complicated for me นะครับ ใน IELTS writing ใน IELTS speaking นะครับ สมมุติว่าเราต้องพูดถึงวิชาเรียนใช่ไหมครับ เราอาจจะพูดนะครับว่า math is too hard for me นะครับ แต่เราเปลี่ยนได้นะครับเป็น math is too complicated for me นะครับ ก็แปลว่ามันวุ่นวาย มันซับซ้อน มันยากกว่านะครับอ่ะเราก็ใช้แทนคำว่า difficult หรือ hard ได้นะครับ ส่วนคนไหนนะครับที่บอกว่า my relationship is complicated นะครับ ความสัมพันธ์ของฉันเนี่ยมันแบบ complicated มากเลย ก็ให้ลองนึกถึงกระดาษอันนี้ดูนะครับ มัน complicate แบบไหนครับ มันไม่ได้ยากนะ แต่มันแบบยุ่งเหยิงนะครับ ดังนั้น complicate เนี่ยมันไม่ได้แปลว่ายากอย่างเดียวนะ มันแปลว่ายุ่งเหยิง มันมี sense ของความแบบ นึกออกไหมพับจนแบบ ยุ่งเหยิงไปหมดนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับคำที่2นะครับคือคำที่ตรงข้ามกับคำว่า complicate นะครับ คือคำว่าอะไรครับ simplicity นะครับ simplicity นะครับมาจากคำว่าอะไรครับ sim นะครับที่แปลว่า 1 นึกภาพนะครับคำว่า singular นะครับ singular แปลว่าเอกพจน์ เอกพจน์คือ 1 ใช่ไหมครับ ดังนั้นการที่ plicare คือการ พับใช่ไหมครับ การที่เราพับแค่หนึ่งครั้ง หรือไม่พับเลยเนี่ยมันง่ายมากนะครับ มันง่ายสุดๆเลย ดังนั้น simplicity คือความเรียบง่าย adjective ของมันคือคำว่าอะไรครับ simple ซึ่ง simple ก็เลยแปลว่าเรียบง่าย เป็น synonym ของคำว่าอะไรครับ easy นะครับ แต่ว่าจะเป็นคำที่ academic มากกว่าคำว่า easy นะครับ เช่นนะครับ สมมุติเราบอกว่า math is easy นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น math is simple อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะดูนะครับ ดูดีกว่าเราพูดคำว่า easy นะครับ ถ้าเผื่อเราอยู่ในห้องสอบนะ หรือว่าตัวอย่างประโยคนะครับ เช่น I like the simplicity of life in small cities นะครับ ฉันชอบความเรียบง่ายของชีวิตในต่างจังหวัดจังเลย อะไรอย่างนี้นะครับ แปลว่าความเรียบง่ายนะครับ หรือว่าง่ายนะครับ จาก sim แล้วก็ plicare นะครับ simple สามารถแทนคำว่า easy ได้นะครับ ต่อมานะครับคำนี้อาจจะ เห็นได้บ่อยหน่อยนิดนึงนะครับ ในข้อสอบ reading นะครับ คือคำว่า imply นะครับ im นะครับ ไม่ใช่ in ตรงนี้ต้องเป็น im นะครับคำว่า im เนี่ยนะครับ มันแปลว่า in หรือแปลว่าข้างในนะครับ เราลองนึกภาพนะครับว่าเรามีกระดาษแผ่นหนึ่งนะครับ แล้วเราก็อะไรครับ เราก็เขียนอะไรลงไปในกระดาษอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็พับมัน ปุ๊บ แล้วก็ส่งให้คนอ่าน แปลว่าเราไม่ได้บอกเขาตรงๆใช่ไหม เราบอกเขาผ่านกระดาษที่เราพับไว้ แปลว่าเรากำลังใบ้นะครับ เรากำลังสื่อถึงอะไรบางอย่างที่แบบเราบอกแบบไม่ตรงนะครับ เช่น for many นะครับ happiness implies financial wealth นะครับสำหรับหลายคนแล้วเนี่ยความสุขนะครับ มันคืออะไรครับ financial wealth นะครับ แทนที่เราจะใช้คำว่าอะไรครับ means นะครับ ความสุขแปลว่า financial wealth นะครับ แต่อันนี้เราเป็น happiness implies financial wealth นะครับ แปลว่า happiness เนี่ยมันอาจจะสื่อถึงนะครับ ความร่ำรวยทางการเงินนะครับ ดังนั้นคำว่า imply นะครับ นอกจากนะครับเราสามารถใช้เวลาเราพูดได้แล้วนะครับ เราใช้เวลาเราเขียนก็ได้นะครับ หรือใน reading เนี่ยจะมีคำว่า imply บ่อยมากๆเลยนะครับ ทั้งใน passage ที่เกี่ยวกับพวกศิลปะ หรือแม้กระทั่งเป็นวิทยาศาสตร์เองนะครับ เหมือนข้อมูลที่เขาเก็บมาได้เนี่ยมัน imply ว่ามีสิ่งนี้สิ่งนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันสื่อถึงว่ามีสิ่งนี้สิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับ เขาไม่ใช้แค่คำว่า mean เฉยๆนะ เขาใช้คำว่า imply นะครับ เพราะเราเขียนลงไปแล้วเราอะไรครับ เราปิดซองแล้วก็ยื่นให้อีกคนหนึ่งใช่ไหมครับ ต่อมานะครับ ตรงข้ามกับ imply นะครับ คือ im นะครับ ตรงข้ามคือคำว่า ex นะครับ ex เนี่ยนึกภาพไปทางมันจะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเราให้เรานึกภาพนะครับ มันจะออกไปข้างนอกอย่างนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเขียนอะไรไว้ในซองอย่างเงี้ย เขียนเขียนเขียนใช่ไหมครับ แล้วเราเปิดมันออกมาอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันเคลียร์ครับ แปลว่ามันชัด ดังนั้นคำว่า explicit นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่า clear แปลว่าชัดเจนนะครับ ตัวอย่างประโยคนะครับ เช่น though the intention of the writer is not explicit นะครับ I believe it implies blah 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 นะครับ ถึงแม้ว่านะครับความตั้งใจของคนเขียนเนี่ยมันไม่ explicit นะครับ มันไม่ clear นะครับ ฉันเชื่อว่ามันสื่อถึงนะครับ แทนที่เราจะบอกว่า the intention of the writer is not clear นะครับ I believe it means ใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนเป็น explicit แล้วก็ implies นะครับ แน่นอนครับ ถ้าเราเขียนอย่างเงี้ย งานเขียนของเรามันดูดีกว่า เราเขียนว่า clear หรือ mean แน่นอนนะครับ อ่ะครับ ก็อีกคำหนึ่งนะครับที่เอาไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า explicit เนี่ยก็ออกใน reading passage ค่อนข้างบ่อยมากเช่นกันนะครับ เราเอาไปพูดในspeaking ก็ได้ มันก็ไม่ใช่คำที่ยากเกินไปนะครับอ่ะอีกคำสุดท้ายแล้วกันครับอ่ะเราลองมาแบบอะไรที่มันซับซ้อนขึ้นมาแบบเป็นลากคำศัพท์ 3 อันต่อกัน แต่เป็นคำศัพท์ที่ใช้ได้นะครับ ในภาษาพูดก็ยังใช้ได้นะครับ คือคำว่า inexplicable นะครับ เรามาดูนะครับ x นะครับ นึกภาพใช่ไหม พับออกนะครับ นึกภาพพับเอาออกมานะครับ เราเขียนอะไรเข้าไปข้างในใช่ไหมครับ แล้วเรากางมันออกมา แปลว่าเราอะไรครับ เราอธิบายให้มันเห็นภาพแล้วใช่ไหม แต่ in นะครับ มันแปลว่าอีกความหมายหนึ่งของ in นะครับ คือการที่เราไม่สามารถทำอะไรบางอย่างได้นะครับ เป็นความหมายตรงข้ามนะครับ แสดงว่าเรากางออก แต่เรานะครับ เรากางออกนะ แต่ว่าเราเนี่ย ตรงเนี้ยเรากางออกมาอธิบายแต่เราทำไม่ได้ แปลว่าอะไรครับ unexplainable นะครับ in ไม่ออกพับ ดังนั้นเขาแปลว่าไม่สามารถอธิบายได้นะครับ unexplainable นะครับ ตัวอย่างนะครับ เช่น the reason why I like this song is inexplicable but it implies that one should not be afraid to find happiness นะครับเหตุผลที่ฉันชอบเพลงนี้เนี่ยมัน inexplicable นะครับ มันอธิบายไม่ได้เลยนะครับ but it implies that one should not be afraid to find happiness นะครับ แต่มันก็น่าจะสื่อถึงใช่ไหมครับ ว่าคนคนหนึ่งเนี่ย คนเราเนี่ยไม่ควรที่จะกลัวนะครับ ที่จะตามหาความสุขนะครับ แทนที่เราจะพูดว่า I can't explain why I like this song นะครับ it might mean อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นว่า the reason why I like this song is inexplicable but it probably implies blah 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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะดูดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นในงานเขียนหรือว่าในงานพูดก็ตาม ในการพูดก็ตามนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้นะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ